ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย ศาลาโรงฉันหลังนี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นสถานที่ สำหรับใช้สอย ของพระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ ที่มาแล้ว และยังไม่ได้มา ขออานิสงส์ แห่งการถวายศาลาโรงฉันนี้ เพื่อประโยชน์ เป็นสถานที่ สำหรับใช้สอย ของพระภิกษุสงฆ์ ผู้ที่มาในที่ทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้ว และยังไม่ได้มาก็ดี ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ